นี่ก็คงจะเป็นสิ่งที่ทุกท่านเนี่ยรอคอยกันมาอย่างนานมากๆแล้วนะครับกับการเปิดตู้กาชาโนเอลในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราคงจะได้เปิดกันแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีข้อมูลอีกหลายอย่างมากๆเลยนะครับที่หลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะในส่วนของวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการปลดดาวแล้วกันว่าโนเอลเนี่ยควรที่จะปลดกี่ดาวดี2ดาวหรือว่า5ดาวดีกว่ากันแล้วก็เรื่องการ์ดที่ควรใส่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอาการ์ดหน้า skill ประจำตัวของโนเอลมาใช้เนี่ยเราควรใช้ skill การ์ดแบบไหนดีสำหรับใครที่เป็นทั้งสายฟรีและก็สายเติมเลยครับข้อมูลชุดนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easycard อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะถ้าให้พูดถึงทางฝั่งของโนเอลเนี่ยว่าเราควรที่จะเปิด2ดาวหรือว่า5ดาวดีนะครับมันก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะรอทางฝั่งของจูเลียตไงที่จะมาวันที่25นี้ใช่ไหมครับก็เลยจะทำให้เราเนี่ยต้องเก็บตั๋วกาชาไว้ก่อนอาจจะไม่เปิดโนเอลเลยหรืออาจจะใช้แค่ชิ้นส่วนในการอัปเกรดเนี่ยไปถึงแค่เลเวล2เท่านั้นก็คือ2ดาวนั่นเองมันเลยทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะอัพไม่ถึง5ดาวทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่าระหว่าง2ดาวกับ5ดาวเนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากันสำหรับบางท่านนะครับที่เลือกอัพทางฝั่งของ2ดาวเนี่ยมันก็จะได้ passive เกี่ยวกับพวก barrier ถูกไหมถ้าเกิดว่าเราเริ่ม turn ไปปุ๊บนะครับเป็น wave แรกเนี่ยก็จะได้ barrier ทั้งหมดเนี่ย 10% ด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพไปถึง5ดาวปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อกสถานะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการต้านทานที่เพิ่มมาด้วยถึง 12% เลยรวมถึงในเรื่องของ barrier ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มมาให้อีกประมาณ 25 ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะได้ในส่วนของ barrier ที่มากขึ้นในช่วงตอนที่เราเข้าไปเล่น turn แรกนั่นแหละก็มีความสามารถตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยสำหรับการปลด passive พวกนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากได้แค่ในส่วนของ2ดาวเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ fix เรื่องของ PVE สักเท่าไหร่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวพอจูเลียตมาเนี่ยก็อาจจะไปปั้นจูเลียตลง PVP แทนก็ได้แต่ว่าในส่วนของตัวละครโนเอลนะครับถ้าเกิดว่าเราจะลง PVP ด้วยถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่เจอสายแพ้ทางแบบตรงๆจริงๆนะเนื่องจากว่า skill ulti ของโนเอลเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ damage เวทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55% ในส่วนของ damage เวทตรงนี้เนี่ยก็ไปรวมกันกับตัวเรื่องที่2ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือโนเอลเนี่ยควรใส่อุปกรณ์เซตประมาณไหนบ้างถ้าถามเรื่องของการใส่เซตแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของโนเอลนะครับสิ่งที่จะให้ใส่หลักๆเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของ damage เวทนะเป็น MATK หลักๆเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่ damage MATK มากที่สุดนะเท่าที่เป็นไปได้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของ skill แรกด้วยถ้ายิ่ง skill แรกเนี่ยเรามีติด barrier มีการทำ damage เวทที่แรงขึ้นเนี่ย skill ของตัวโนเอลเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า turn แรกเราปิด monster หรือว่าปิดทางฝั่งของผู้เล่นอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับผมด้วย skill ulti ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีทางฝั่งของ skill แรกเนี่ยที่สามารถทำ damage ได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย damage โหดมากนะครับเราต้องการที่จะป้องกันฝั่งของเขาเนี่ยไม่ให้มาโจมตีใส่เราเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยการเพิ่ม skill ที่2เข้ามา มันก็จะช่วยในเรื่องของการสร้าง barrier ในการคุ้มกันมากขึ้นนะครับเท่าที่ผมให้ดูเนี่ยเห็นปะผมใช้ skill หมด turn ไปเรียบร้อยแล้ว ฝั่งของการเพิ่ม damage เวทเนี่ยมันน้อยไปแล้วนะครับ MATK ใช่ไหม barrier เนี่ยก็จะน้อยขึ้นไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำในเรื่องของ barrier ให้มันแรงขึ้น ให้มันมีแบบมิดหลอดอะไรประมาณเนี้ยแนะนำว่าให้ใส่พวก damage เวทเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของ damage เวทตรงเนี้ยมากขึ้นด้วย เพราะว่า barrier เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ damage เวทของตัวโนเอลด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า damage เวทน้อย barrier มันก็จะน้อยตามไปเช่นกัน ส่วนในเรื่องการ์ดโนเอลเนี่ยหลายคลิปผมก็พูดไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวการ์ดตัวนี้มันมีความสำคัญมากๆจริง ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้เนี่ยมันก็มีอันอื่นแทนได้อยู่ แต่ว่าตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายมากๆเลยครับ เพราะว่าเราจะดูในส่วนของ passive นะ เมื่อถูกโจมตีนะครับมีโอกาสอยู่ประมาณ 20%เนี่ยที่จะได้รับ barrier เป็น 5%ของความเสียหายที่ได้รับด้วย เป็นเวลาทั้งหมดเนี่ย2 turn ด้วยกันนะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่าพันธมิตรเนี่ยมี barrier แล้วก็เอฟเฟกของเราอยู่นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของการฟื้นฟูเลือดเนี่ย 50%ด้วยนะครับ โอ้ เป็นอะไรที่แบบครบเครื่องมากๆเลย มีทั้ง damage มีทั้งการป้องกันนะครับ อันนี้แหละถึงได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบสาย PVE มากๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีทางฝั่งของการ์ดโนเอล เราจะหาการ์ดตัวไหนที่สามารถทดแทนกันได้ ผมก็จะนำเป็นการ์ดใบนี้เลยครับ การ์ดใบนี้ก็คือลมหายใจแห่งพระสุธา มันสามารถโจมตีพร้อม buff แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำได้เนี่ยประมาณ 12%หากผู้สวมใส่เนี่ยได้รับผล barrier อยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดโนเอลเนี่ยติด barrier อยู่ หรือว่าตัวใครก็ตามที่ติด barrier อยู่นะครับ ก็จะได้ในส่วนของการเพิ่มความเสียหายด้วยไปถึง 12%เลย อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราแถมเรื่องของการโจมตีพร้อม buff ไปด้วยนะ อย่างเช่น buff วิลเลียมอย่างเงี้ย หรือว่า buff วอลทอสพวกนี้ครับก็จะช่วยในเรื่องของ damage ที่ทำได้เนี่ยเยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกไปถึง 5 ดาวแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มไปถึง 24%เลยนะโหเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยครับ ถ้าใครมีการ์ดตัวนี้ก็ถือว่าเก็บไว้ใช้งานได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ์ดใบนี้อีกนะครับ ก็สามารถใช้การ์ดตัวเนี้ยทดแทนกันได้นะ มันจะเพิ่มในเรื่องของความเสียหายที่ทำได้เนี่ยทั้งหมดบวก 12%ด้วยกันเลย อันนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดจริงๆเนี่ยก็ใช้พวกนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ์ดเนี่ยเราจะหาจากไหนได้บ้างนะครับ วิธีที่ผมคิดได้แล้วก็บางคนก็อาจยังไม่ทำก็คือการเข้าไปแยกชิ้นส่วน skill นะครับผมตรงนี้เลยนะ นี่การหาการ์ดนะครับเข้ามาที่กอร์ดอนกลับมาที่รังก่อนนะครับ แล้วก็มาที่กอร์ดอนตรงนี้ แล้วก็ไปแยกชิ้นส่วนหน้า skill ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่ต้องใช้เนี่ยถ้าอยากจะเอา SSR จริงๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นระดับ SR เนี่ยแหละครับเอาไปย่อยนะ ก็ไปย่อยให้มันครบสักประมาณเท่าไหร่ดีอะ50 หรือ 60 ไม่รู้ผมจำไม่ได้แหละ อะไรที่เราไม่ได้ใช้ก็ย่อยๆไปได้เลยครับพอเราย่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เข้ามาที่ร้านค้าแล้วก็มาที่ศูนย์แลกเปลี่ยนตรงนี้ครับมันจะมีแยกชิ้นส่วนหน้า skill เห็นไหมเราสามารถใช้ตั๋วเลือกหน้า skill ระดับ SSR เนี่ยอันเนี้ยได้เลยนะครับแต่ว่าเผอิญนะผมเนี่ยแลกไปเรียบร้อยแล้วต้องรออีกประมาณ 13 วัน ถึงจะสามารถแลกต่อได้นะครับเราก็มาดูว่าเราจะขาดอันไหนไปบ้าง แล้วค่อยมาแลกก็ได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้แลกแต่ว่ามีแต้มตรงเนี้ยมากสูงสุดถึงประมาณ 50 เนี่ยก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของภารกิจระดับสูงเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าจะทำไม่ทันนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะ สามารถทำได้ทันก่อนที่ตู้โนเอลเนี่ยจะออกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะมีระยะเวลาบอกอยู่นะครับว่าจะออกเมื่อไหร่เนี่ยของผมถ้าใครที่ทำพร้อมกันตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็คงจะสุดกันอยู่ที่ประมาณ 19/20 นั่นแหละพรุ่งนี้ก็คงจะครบแล้ว แล้วก็รอเปิดตู้โนเอลโดยใช้กุญแจฟรีๆเนี่ยไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่ครบก็รีบทำแล้วก็รีบเคลียร์ให้ครบนะไอ้ภารกิจตรงนี้เนี่ยมันจะ reset ทุกครั้งเมื่อเรารับรางวัลไปแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยมันจะมีมาให้เราเรื่อยๆอย่างนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ